ไม่ทิ้งกัน ลินดา ค้าธัญเจริญ นอนนิ่ง 18 ปี เพื่อนแท้ดูแลไม่ห่าง เป็นเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งกันจริงๆ สำหรับนักแสดงมากความสามารถ ตุ๊กเดือนเต็มและลินดา ค้าธัญเจริญ ซึ่งการเกิดเหตุของลินดาไม่สบายหนักตั้งแต่ปี 2547 มาวันนี้เป็นเวลากว่า 16 ปี ทีมข่าวมีโอกาสต่อสายตรงถึงตุ๊กเดือนเต็ม เพื่ออัปเดตเพื่อนรักว่าเป็นอย่างไร คุณตุ๊กเผยว่าเริ่มดีขึ้นบ้าง ลินดา ค้าธัญเจริญได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงรับเป็นในพระบรมราชานุเคราะห์ รักษาอยู่ห้องพักจุฬาลงกรณ์ ลินดา ค้าธัญเจริญชื่อเล่นดา เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2499 เป็นนักแสดงนางแบบชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่องแก้วของเปียกโปสเตอร์ แสดงร่วมกับทูลหิรัญทรัพย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2523 และผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด จากบทประพันธ์ของโบตัน กำกับโดยวิจิตรคุณาวุฒิ เมื่อพุทธศักราช 2528 และมีผลงานด้านการละครและเดินแบบมาต่อเนื่อง ผลงานส่วนใหญ่เป็นงานด้านละคร เธอเคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองทีวีมหาชน นักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดนิยม ปีพุทธศักราช 2525 จากละครสงครามพิศวาสทางช่อง 3 ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์บ้านเมือง โดยได้รับรางวัลคู่กันกับรัชนูบุญชูดวง จากละครพรหมไม่ได้ลิขิตทางช่อง 9 จากการโหวตให้คะแนนโดยผู้อ่านหนังสือพิมพ์บ้านเมืองทั่วประเทศ ระหว่างนั้นเธอได้พบรักและสมรสกับนักธุรกิจด้านเพชรพลอย จากนั้นจึงหันไปร่วมหุ้นกับสามีทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับจิวเวลรี่และด้านซาลอน ทำให้หายไปจากวงการบันเทิง แต่สุดท้ายชีวิตคู่ก็ล้มเหลวต้องแยกทางกัน มิตรภาพดีๆไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับนักแสดงอาวุโส ตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุล ที่หมั่นคอยดูแลแวะเวียนไปเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อนรัก อย่างลินดา ค้าธัญเจริญมาโดยตลอด เธอเผยว่าหน้าตาเขาสดใสค่ะ คือไปเยี่ยมทุกครั้ง ดาเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง เขาจะยึดถือในพระมหากรุณาธิคุณ เขาบอกว่าดาจะไม่ยอมไปไหนหรอก ดาจะเข้มแข็ง เพราะว่าดาอยากจะอยู่ถวายพระพรพระองค์ท่านตลอดไป อันนี้ที่เราฟังแล้วเราซึ้งใจ เพราะเขาจะเอารูปวางไว้บนหัวเตียงตลอดเวลา แล้วเขาก็เขียนการ์ด เขียนอะไรต่ออะไรถวายพระพร เราเอาเทปสวดมนต์ไปให้เขา เขาเข้าใจในสัจธรรม แล้วเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาสวดมนต์ไหว้พระ เลยทำให้เขาใจเย็น